สวัสดีครับผม Bankพันพรครับวันนี้ Bankพันพรจะมาสอนถอนเงิน TikTok ครับภายในไม่เกินสามนาทีครับนี่รอบสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม เข้ามาแล้วครับแล้วก็กดไปตรงที่ถอนเงินเลยครับผมครับก็รอสักครู่ครับ ครับก็รอให้มันโหลดสักครู่ครับแล้วก็แล้วก็ไปกดตรงที่เลือกถอนเงินครับครับช่วงนี้คนที่เคยถอนบ่อยแล้วมันก็ยอดถอนเงินก็จะลดลงนะครับไม่เหมือนคนใหม่ๆครับคนใหม่ถอนห้าร้อย เจ็ดร้อยก็ได้ครับ ของ Bankพันพรก็สูงสุดก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็เลยลองถอนให้ดูครับ ที่เหลือเก็บไว้ก่อนนะก็จะถอนเรื่อยๆครับถ้าถอนผ่านธนาคารอาจจะล่าช้านะครับแต่ถ้าถอนอาจ True Money True Money Wallet ก็ได้เงินเลยครับ แล้วก็Promptpayก็ได้เลยครับ เมื่อวานแบงก์ก็ ถอนมาเรียบร้อยแล้วครับก็ได้อย่างเร็วเลยครับตอนแรกๆก็ช้าๆหน่อยมันยังไม่รู้ยังไม่เก่งครับตอนนี้เก่งแล้วรู้เรื่องมีเทคนิคแล้วก็เลยมาสอนกันครับหาเทคนิคดีๆมาสอนกันครับชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม Bankพันพรด้วยนะครับ ตอนนี้ยอดเงินก็ลดลงแล้วนะครับนี่ ที่สี่ร้อยแปดสิบเหลือสามร้อยหกสิบครับเก็บไปถอนรอบหน้าครับผม เพราะมันถอนได้วันละครั้งครับ ถ้าไม่เข้าใจสงสัยอะไรก็ถามแบงค์ได้นะครับเดี๋ยวแบงค์จะมาตอบแล้วก็ถ่ายคลิปลงมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ในระหว่างที่มันรอรอโหลดครับพอกลับมาหน้าหน้าเดิมครับมันก็จะ วิ่งลดหายลงแล้วเหลือสาม สามร้อย หกสิบบาทครับพอเงินเข้าแล้วแล้วก็ไปเช็คที่
ที่เราถอนเมื่อกี้ครับ
True Money Wallet ได้เลยครับมันจะมีการแจ้งเตือนบอกครับว่า
เงินเข้าเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
ได้เงินมาจาก TikTok ครับผมครับแต่ถ้าผ่านบัญชีPromptpayก็จะมาจากธนาคาร เอช ซี บี ครับ
เซ็นเซอร์ก่อน
ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนมาให้ดูครับก็กดรหัสไปครับก็มีเซ็นเซอร์นิดนึง ครับนี่ครับ พอเราเข้ามาที่ True Money Wallet เรียบร้อยใส่รหัสเรียบร้อยครับนี่เราคลิกมาตรงที่ฉันครับ
นะ กดไปที่ฉันนะครับ
ก็จะเห็นว่ามียอดเงินเข้าตรงนี้ครับ
ไหมเงินเข้าแล้วถอนเมื่อกี้ครับ
นี่เห็นไหม
นี่ร้อยยี่สิบ
ครับชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าแบงค์จะมาสอนเทคนิคต่างๆ
สวัสดีครับผมผมมาตอบคำถามว่า
เรียบร้อย
TikTok มาให้ดูนะครับผมขอบคุณครับ
จอบอะไรข้างบนนี้ครับ ผมถามมาเยอะมากเลยครับ แบงก์ก็จะบอกว่า
แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผม
จอบเพราะเป็น พระเอก เอ็ม วี